Been a long time without you. Been a long time without love. Everything reminds me of you, but everything is not enough. Build a house by the ocean and on all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand.
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การนิเทศออนไลน์นะคะสำหรับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาคอมพิวเตอร์ coding ในวันนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นการนิเทศออนไลน์ ซึ่งก็เป็นรูปแบบการนิเทศที่เราต้องปรับรูปแบบตามสถานการณ์นะคะ เหมือนที่คุณครูปรับรูปแบบเป็นเป็นของออนไลน์เหมือนกันนะคะ
เมื่อเราสอนโปรแกรม micro:bit ไปแล้ว เราก็จะให้นักเรียนทดลองใช้โปรแกรมเบื้องต้นง่ายๆก่อนในเรื่องของการออกแบบการแนะนำตัวเองโดยใช้บอร์ด micro:bit นะคะหรือว่าบอร์ดสมองคนตัวนี้นะคะในการแนะนำตัวเองออกมาว่าชื่ออะไรนะคะนามสกุลอะไรเราก็ให้นักเรียนเขียนโค้ดตัวนี้ออกมาแล้วก็ส่งกลับมาเช่นเดียวกันโดยการถ่ายรูปเป็นแคปหน้าจออันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนที่นักเรียนส่งกลับมานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับในชั่วโมงที่สามนะคะเอ่อชั่วโมงที่สองก็คือกิจกรรมที่สามนะคะก็คือการเขียนโค้ดเพื่อควบคุมชิ้นงานกล่องนิรภัยซึ่งตัวเนี้ยเราสอนนักเรียนในในตามคลิปที่เราส่งไปนะคะซึ่งเอ่อปัญหาในการที่เราเอ่อได้สอนไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้เราได้รู้ว่าในกิจกรรมที่สามเนี่ยในเรื่องของการเขียนโค้ดเนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแล้วก็มันก็จะมีอุปสรรคปัญหาในการเขียนในระหว่างที่เราเรียนด้วยนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับกับคุณครูด้วยที่คุณครูเนี่ยแผนแผนการสอนของคุณครูเนี่ย ได้ผู้ทรงคุณวุฒิได้เลือกเลือกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาทำการวิเทศแล้วก็จะได้เพราะว่าคุณครูจะได้ประสบการณ์ เพิ่มเติมขึ้นนะคะ จะมีการเพิ่มเติมจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งจะสามารถที่คุณครูจะเอาไปเอาไปปรับแล้วก็พัฒนารวมถึงเอาไปใช้ในการ สอนทั้งหมดเมื่อวิชาอื่นด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแผนการสอนอันนี้อันเดียวคุณครูก็จะได้แนวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ที่คุณครูได้รับ แล้วก็ทางโรงเรียนก็ได้รับนะคะ
แต่ผมก็อยากจะให้อาจารย์นะครับหาวิธีการ ในการที่จะ เขาเรียกว่าอาจจะต้องทดแทนด้วยวิธีการบางอย่างเพื่อจะให้ผู้เรียนสะท้อนออกมาให้ได้ว่าเขาเข้าใจ อย่างน้อย concept หรือว่าแนวทางที่จะไปประยุกต์ต่อได้อาจจะสะท้อนออกมาในลักษณะของการวาด flowchart หรือว่า อาจจะเป็นการนำเสนอ concept หรือว่าความคิดของเขานะครับหรือแม้แต่การการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราอาจจะให้ผู้เรียนเนี่ยได้การแบบ แชร์หน้าจอบ้างแชร์โค้ดกันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆในในชั้นเรียนเนี่ยได้ดูลักษณะของการเขียนโค้ดเบื้องต้นของแต่ละคนและอาจารย์อาจจะคอมเมนต์ตรงนั้นก็ได้มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยเขาได้ได้มีโอกาสได้แสดงออกแสดงความคิดเห็นแล้วก็อาจจะเป็นการทำงานร่วมกัน
เป็นเพราะฉะนั้นสรุปนะคะ สรุปก็คืออันที่หนึ่งก็คือคุณครูต้องกลับตรวจดูเรื่องของตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัด นะคะ keyword ในตัวชี้วัดมีเท่าไหร่ต้องเติมให้เต็ม นะคะ แล้วเอามาเป็นประเด็นในการประเมินให้หมด แล้วก็มาตรวจดูเครื่องมือ นะคะ มาตรวจดูเครื่องมือว่าเครื่องมือเนี่ยได้ ประเมินวัดและประเมินได้ครอบคลุมจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งเอาไว้ครบหรือยัง จุดประสงค์ข้อไหน วัดและประเมินด้วยเครื่องมืออะไร เกณฑ์การวัดรูบิกเป็นยังไง เกณฑ์การผ่านเป็นยังไงนะคะ อันนี้เอาให้ครอบคลุม เสร็จแล้วย้อนกลับมาดูกิจกรรม นะคะ ย้อนกลับมาดูกิจกรรมว่ากิจกรรมช่วงไหน นะคะ ที่ทำให้เด็กบรรลุ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อสุดท้ายนะคะ แล้วกิจกรรมนั้นครบสมบูรณ์ไหม นะคะ
ทำให้ครูวรวีก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะแล้วก็ก็จะเป็นอะไรที่ครูวรวีก็นำไปใช้แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยค่ะในคำแนะนำที่ท่านอาจารย์มอบให้ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
เชิญอาจารย์อุษาค่ะในหัวหน้าหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
คือต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกคนนะคะที่ได้ ให้ข้อชี้แนะนะคะในการปรับปรุงแผนในครั้งนี้นะคะก็คุณครูก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นใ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 นการ สอนเด็กนะคะ เด็กๆก็จะชอบเรียนค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะสำหรับข้อชี้แนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นก็ในในนามของคณะนิเทศจากทั้งสชและทางสจลก็ขอบคุณคณะผู้ร่วมนิเทศทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้บริหารท่านหัวหน้าคุณสาระแล้วก็คุณครูวรวีที่ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ